สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พวกเรามโนแมนนะครับผม
มโนแมนครับ ฮะ
<laughs> มึงแต่งอะไรมาเนี่ย
อ๋อก็แต่งให้เข้ากับเดือนไงเดือนกุมภาไง
เดือนกุมภามีวันอะไรพิเศษครับ
เออ ก็มีวันพระ
เฮ้ย มาคะ
เฮ้ยวาเลนไทน์
เฮ้ยถูกแล้ว
ถ้าคิดถึงของขวัญจะมอบอะไรให้แฟน
อ่า เออคิดถึงอะไรครับ
อ่า คุณคุณถ้าเป็นคุณคุณจะมอบอะไรให้แฟนวาเลนไทน์
รถเบนซ์คันหนึ่ง
โอ้
มาเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เราจะมารีวิว
นะ
พวกช็อกโกแลตที่หาได้ในเซเว่น เริ่มอันแรกเลย
อ่ะ
ของยี่ห้อ เอฟฟี่เหรอ เอลฟี่
เออ
ลองก่อนดิ
ลองก่อนใช่ไหม
อืม
<laughs> อะไรวะ
อ่าโอเค
อืม โอเค
เป็นไง
สำหรับคนไม่ค่อยชอบช็อกโกแลตนะก็อร่อยดีนะ
มันเป็นเม็ดอัลมอนด์ปะ
อืม เม็ดถั่วเลย
เออ
ถั่วดินบ้านเราอ่ะ
ถั่วลิสง หวานหวานอ่ะ
เออ
รสชาติหวานหวาน
อืม อันอันต่อไปของอะไร
ไมโล ของไมโลนะ
เนี่ย คือ ถั่วมันเป็นกำลังเป็นถั่วงอกอยู่ช่วงนี้
อันนี้หวานเลยสัตว์
<laughs> หวาน
หวานกว่าเมื่อกี้เลย หวานขึ้นตาเลยเฮีย
ว่า ว่าใส่น้ำอ้อยเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะน้ำอ้อยเยอะเกินไป
อืม มาอีกอันหนึ่ง
อืม
N N and M M and M
N and M M and M
M and แต่ว่ามันมีแบบแบบเป็นเป็นเม็ดป่ะ
อ่า
อ่าอันนี้แบบช็อกโกแลต
อืม
เป็นแท่งเลย
อืมกูนึกว่าแบบซอยมาไอ้สัส อืม
เป็นไง
โอเคโอเค
หวานหวานเออหวานน้อยกว่าไมโลแต่ว่า
แต่แต่ถ้าเทียบตั้งแต่อันแรกอ่ะ
แต่แต่มันอร่อยกว่าผมว่าอร่อยกว่านะอร่อยกว่าไมโลอ่ะ
ใช่ อืมติดฟันด้วย ลองลองอันต่อไป
มาอีกอันหนึ่ง
อันนี้ของอะไร
สนิเกอร์
<laughs> เรามากินแบบคู่รักกันดีกว่าไหม
<laughs> เอาจริงดิ
เอาจริง เอานะ
อืม
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้ง
ไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ย อืม
คาราเมลป่ะ
เออว่ะเออได้ว่ะ
อืมอันนี้อร่อย
เออ มันไส้อะไรมันสอดไส้อะไรเนี่ย
ถั่วแล้วก็คาราเมล
คาราเมลเหรอ
เออ น้ำตาลอะไรไอ้สัตว์
อืม
สี่อย่างอ่ะ
สี่อย่าง
ผมว่าอันนี้อันนี้มาอันดับหนึ่งเลยตอนนี้นะ
อืม
ว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม อร่อยอืม
เพราะว่าเขาก็
ลิ้นคาลิ้นมันนะครับ
เออ ลองเปลี่ยนลิ้นกันมาละ
เฮ้ย <laughs> อ๋อโอเค
ไม่จะได้รู้ว่ามันเออมันจะอร่อยเหมือนที่เองกินหรือเปล่าเออ
ไอ้สัตว์กูคิดไปไกลเลยกูคิดไปไกลเลยแรกลิ้นเลยไอ้สัตว์
ไม่ใช่คือแบบ
<laughs> อันต่อไป
อันต่อไป
แวนฮูฮูฮูเซน เซเว่นมี
อืม
เออกูซื้อที่เซเว่นแหละ
เออ อืมเอาแบบนี้ต้องชนหน่อย
เออ
ชนหน่อยชนหน่อย
ชนอ่ะ
ชน
ไอ้เหี้ยห้องมันน่าได้ติดแอร์นะไอ้เหี้ย
ไม่มันก็ไป
ร้อนชิบหายเลยตอนนี้
มันก็ไปพัทยาอะไรไปบางแสนไประยองระนองอะไรไปดิโอ้โห
คล้ายๆกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม หวานแต่ไม่หวานมากใช่ปะ
ไอ้แล้วกูร้อนแล้วตอนเนี้ย
One, two, three, come on!
ยังติดหวานยังยังยังติดหวานอยู่อืม
ยังติดหวานอยู่เออมาอันต่อไป ลิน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 ตัน เฮ้ยไม่ใช่ลินลินเดอร์ ลินเดอร์กูสับสนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตากูเริ่มมัวแล้วเนี่ย เออแต่แพ็กเกจสวยนะแพ็กเกจสวยนะ
สวยสวย อืม
ลูกบอล
เป็นลูกบอลเป็นทรงลูกบอล
เออ
แพ็กเกจเขาก็สวยนะทำออกมา
แพ็กเกจสวยโอ้โหยังมีสองอันเนี่ยเหรอ
เออ
ฮะ โอ้ยยี่สิบบาทมีสองลูกเหรอ
อันอันนี้เท่าไหร่นะบอกว่า กูแบบ
กลม
<laughs> ผมเนี่ย
บอกให้ติดแอร์นะห้องเนี้ยบอกให้ติดแอร์นะ
เออ
ลิน
ก็ต้องรอสัก
ลินลินเดอร์นะครับ
หมื่น sub ก่อนค่อยติด
เออรีบรีบกดชับพวกกูด้วย
อืม
หวานขึ้นตาแล้วสัตว์
อืม สอดไส้นมใช่ปะ
ไม่มีนม
มีนมดิเหมือนเหมือนนมอ่ะอารมณ์เหมือน
เหมือนมันละลายละลายในปากง่ายๆใช่ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อร่อย
หวานไอสัตว์หวานทุกอันแหละช็อกโกแลตอ่ะ
ระดับ
ต่อไปแล้วกัน
อืม
เดลี่มิล
อืม ลองดู
ตักเกอร์แข็งๆอ่ะ แต่ไอเนี้ยนุ่มไอเนี้ย ลินเดอร์เนี่ยนุ่ม
อืม
อันเนี้ยแข็งแต่ว่าไม่ไม่หวานมาก
ตรงนี้จะออกแนวไอ้ไอ้นี่หน่อยหมากฝรั่ง
พูดยังไงวะ
เออ แล้วก็จะไปอยู่ตามซอกฟันอย่างนี้
ไม่หวานมากนะอันเนี้ย แนะนำเลย เอออันนี้อร่อยว่ะอร่อยอยู่อร่อยอันนี้อร่อย
ได้อยู่
มาอีกอันนึงคือ signature เลยแคท ขายไม่ได้นะช็อกโกแลต
ถ้าคุณคิดถึงต้อง
คิดจะพักไม่ใช่เหรอวะ
One, two, three, come on!
จบแล้วไอ้เหี้ย ของอร่อยติดติดอันนี้เหรออันนี้อร่อย
อืม
อืมอืมลองไปแล้ว
กินให้เราต้องกินอย่างนี้เว้ย อืม
ครับ
เอา อืม
อร่อยละ
อะไรนะ
คล้ายๆกับอร่อยแต่มันไม่เหมือนแท่งขนมปังอะไรที่อย่างนี้แหละคิทแคทอะอร่อยอยู่แล้วแหละ
ผมมี แท่งแท่งอะไรข้างใน
แบบเซ็กซี่
อันนี้แพงหน่อย เฮอร์ชี่ อันนี้แพงเฮอร์ชี่
เฮ้ยฉี
ละลายแล้วล่ะครับท่านผู้ชม อ่ะ อร่อยเลย ไม่หวาน ขมปลายลิ้นนิดนึง
กูกินตัวไหนแม่งก็หวานทุกตัวอะไรตอนนี้
เบาหวานน้ำตาแหละแสบคอหมดแล้วเนี่ยแสบคอแล้ว อันสุดท้ายครับ
ครับผม อันนี้อะไร
Ferrero Rocher นะของแพงซะด้วยไอ้เหี้ย
อือหือสำเนียงสำเนียงต้องมาสำเนียงมาแล้ว
นะ มาจากฝรั่งเศสเลยใช่ว่ามาจากฝรั่งเศสใช่ปะ
อือหือ
บอกชูบอกชู
บองชิว อาริกาโตซามาไม่ใช่
อีตื้ออีไต
Ferrero Rocher นะครับ ต้องมีแหละวาเลนไทน์อ่ะ
ต้องมีต้องมี
ให้แฟนนะให้คนที่รักไม่ใช่ว่าแฟนนะ
อืม ใช่ใช่ บอกเลยว่า
พ่อแม่ก็ให้ได้ใช่ป่ะเพื่อนก็ให้ได้
ใช่ใช่ ให้ได้หมดเลย
เออของขวัญวาเลนไทน์
รับรองว่า ให้แฟนบอกเลยว่า
เป็นไงครับ
คืนนั้นโดนจัดหนักแน่นอนโอ้โหโดนเคยเอาไปให้แฟนอ่ะโดนเลยโดนจัดหนักเลย
ประมาณไงครับ
โอ้โหล้างถ้วยล้างจานเฮียซักผ้าข้างหลังอ่ะ
เออช่างมันนะครับ
อืมอืม อันนี้ได้เลย
สมคำล่ำลือ
อืมเนี่ยแหละ
ถือว่ามันแพง
เพราะว่า
อร่อยเลย อันนี้อร่อยเลย
ถ้าเปรียบตารางคะแนนบอลก็แมนซิตี้แหละครับตอนนี้ <laughs> อย่าไปหวังอะไรเลยอานงอานนท์ปล่อยมัน
เอ๊ะ
ไม่ ไม่มีผลใช่ไหมไม่มีผลกับใครใช่ไหม
อร่อยเลยว่ะอันนี้อร่อยเลยว่าสาวๆชอบ
เอาละ อืม
ผมว่านะจัดอันดับเลยเพราะว่าอันนี้อันดับหนึ่งเลย
ทุกคน อืม
อันนี้สองอันเนี้ย
สองตัวนี้เราจะให้อันไหนเป็นอันดับสองเนี่ย
อันนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม
อันนี้สาม
Snickers เออ Snickers
อ่า ครับผมอย่าลืมไปลองกัน
ลองไปลองนะครับวันวาเลนไทน์ขอให้มีความสุขแล้วกัน
คืออยาก อยากให้ทำอะไรก็ได้แต่ไม่ต้องกูทำไอ้แบบนี้ก็ได้คลิปต่อไปให้กูแบบอยู่แบบเท่ๆอะไรบ้างนะ
เอ้ย เราทำอะไรในคลิปต่อไปนะครับ
ครับผม อ่า
คอมเมนต์ด้านใต้
คอมเมนต์ได้ครับผม
นะครับ
ครับใต้
ใต้
ใต้ตึกอ่ะ
เฮ้ยใต้คอมเมนต์เออใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผมฮะ อ๋อใต้คอมเมนต์นะโอเคครับผม กด subscribe
ให้พวกอ่า ให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราโมโนแมนนะครับผม
ครับผม ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
มือ มือทำไม
ไม่เอาแล้ว
โอ้โห
อ่ะก่อนไป
One, two, three, come on! Come on, come on.